สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูฝูงสัตว์เรานอนบนต้นไม้กันนะครับ มีตัวอะไรบ้างนะครับ โอ้โห มีเจ้า King Kong ตัวนี้ครับ กับเจ้าหมู เอ้ยหมูตัวนี้ อ๋อ กับหมูอีกตัวหนึ่งครับ เน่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 โอ้วิ่งเลยวิ่งเลยตัวนี้วิ่งเลย กับเจ้าอุลอก เต้นกันใหญ่เลยเต้นกันใหญ่เลย กับลิงครับลิง มีซุปเปอร์ฮีโร่อะไรตัวหนึ่งครับ นี่ มีหมาขนปุยของเราเนี่ยเห่าเลยครับนอนเห่าเลยนอนเห่าเลย มีวัวอีกตัวหนึ่งครับวัวนมวัวนม มีวัวอีกตัวหนึ่งครับ แหม มีเจ้ากระรอกตัวนี้ อ๋อ มีอะไรอีกครับ Pikachu เนี่ย นอนกันเต็มเลยครับตอนนี้ เน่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  เล่นกันมากเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย